สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานรถบรรทุกกระบะพื้นเรียบ สิบสอง ล้อสำหรับบรรทุกรถโฟล์คลิฟต์กันค่ะ เรามาดูสเปคของรถคันนี้ก่อนนะคะ คันนี้เป็นหัว HINO ซีรีส์เจ็ดร้อย เครื่อง อี สิบสาม ซี สี่ร้อยสิบสี่ แรงม้า เป็นรถช่วงยาวพิเศษ หัวจรดท้าย สิบสอง เมตร กระบะเป็นกระบะบรรทุกท้ายลาด พื้นเหล็กยาวประมาณ แปด เมตร แปดสิบ เซนติเมตร กว้าง สอง เมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตร มีสะพานท้ายสองตอน พื้นเป็นตะเกียงเหล็กฉีกหนา หก มิล มีไฮดรอลิกไฟฟ้าในการควบคุมการเปิดการปิดสะพาน และติดตั้งวินช์สิบตัน เพื่อช่วยทุ่นแรงเวลาเอารถโฟล์คลิฟต์ขึ้นและลงจากรถ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยค่ะ สะพานท้ายเปิดปิดเพียงแค่เราใช้นิ้วมือกดปุ่มบังคับ ที่เราติดตั้งไว้บริเวณด้านข้างท้ายของรถ เวลาเอารถโฟล์คลิฟต์ขึ้น เราจะใช้วินช์ช่วยดึงรถโฟล์คลิฟต์ขึ้นไป ทำให้ประหยัดแรง ประหยัดเวลา และขึ้นรถได้ง่ายขึ้น ป้องกันรถไหลลงอีกด้วย วินช์ของเรามีรีโมทในการบังคับ ทำให้สามารถควบคุมการใช้งานได้ง่าย ใช้กำลังคนน้อย เห็นไหมคะ ว่าเอารถโฟล์คลิฟต์ขึ้นลงได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจใช้รถสเปคนี้ หรือแบบอื่นๆ โทรมาหาร้าน PS.MOTOR ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เก้า และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย